4 แถม 1 4 ผืน 800 บาท แถมฟรีทันที 1 ผืนนะคะสำหรับผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่จัมโบ้สวยๆ แบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR code นะคะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะสามารถนะคะสั่งซื้อผ้าสวยๆ แบบนี้นะคะนำไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะคะ รวมไปถึงวันนี้นะคะนุ่มมีถุงผ้า bizshop ค่ะนุ่มมีถุงผ้า bizshop แถมให้กับคุณพี่อาภรณ์ฟรีอีก1ใบด้วยขอบพระคุณคุณพี่อาภรณ์มากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ งานผ้าไทยสวยๆนะคะ รวมไปถึงนะคะ ถุงผ้าใบใหญ่ๆ สวยๆ แบบนี้แถมให้ฟรีเพราะว่านะคะ ยอดสั่งซื้อ 500 บาทขึ้นไปนะคะ จะได้รับนะคะ1ท่าน1สิทธิ์1ท่าน1สิทธิ์ค่ะ คุณลูกค้าขาจัดทำมาทั้งหมด 100 ใบนะคะ ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ คุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะกำลังมองหาอยู่พอดีเนาะจะซื้อนะคะนำไปตัดนะคะ ไม่ว่าจะตัดเสื้อ ตัดกระโปรง ตัดกางเกง หรือว่าจะนำไปตัดเป็นชุดมินิเดรสน่ารักน่ารักเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้นะ ถ้ารอบอกไม่เกิน 40 นิ้วค่ะ ถ้ารอบอกไม่เกิน 40 นิ้วคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสามารถตัดได้เลย ใช้ผ้าแค่ 1 ชิ้นค่ะ ใช้ผ้าแค่ 1 ผืน คุณลูกค้าก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย แต่ถ้านะคะ คุณลูกค้าชอบแบบว่าเป็นชุดเดรสยาวนะ ถ้าคุณลูกค้าชอบเป็นแบบชุดเดรสยาวนะ คุณลูกค้าต้องใช้ผ้า 2 ผืนค่ะ ใช้ผ้าขาวม้า 2 ผืนค่ะ คุณลูกค้าขาก็จะสามารถตัดได้นะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย จะนำไปใช้งานรูปแบบไหนก็คือเป็นอะไรที่ดีงามมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นผ้าขาวม้าสารพัดประโยชน์ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเนื้อละเอียด ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายเนื้อละเอียดสวยๆนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะ 0890416008 ค่ะ นุ่มขออนุญาตเพิ่มเติมด้วยเข็มขัดหนัง PU อีก1เส้นค่ะ โอเคเห็นไหมชุดเดรสน่ารักน่ารักของเราในชุดมินิเดรสน่ารักน่ารักของเราวันนี้ก็นะคะนะน่ารักขึ้นเพิ่มเติมมาอีกนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าจ๋าถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถนะคะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยผ้า1ชิ้นนะคะ สามารถตัดเป็นชุดมินิเดรสได้1ชุดค่ะ คุณลูกค้าขารอบอกไม่เกิน 40 นิ้วนะ ใช้ผ้าแค่1ผืนค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าไม่ชอบนะคะ เพราะว่ามันสั้นใช่ไหมเพราะว่าถ้าชุดมินิเดรสนะคะ ก็จะเป็นความยาวของชุดนะคะ ที่อยู่ระดับนะคะ เหนือหัวเข่านั่นเองคุณลูกค้าจ๋าถ้าคุณลูกค้าจะนำไปตัดเป็นชุดเดรสยาวเนาะความยาวเริ่มต้นอยู่ที่ 45 นิ้ว 50 นิ้ว คุณลูกค้าใช้ 2 ชิ้นค่ะ คุณลูกค้าใช้ผ้า 2 ผืนค่ะ วันนี้นะคะ คุณพี่อาภรณ์นะคะ เลือกซื้อทั้งหมดนะคะ 5 เฉดสี เฉดสีละ 2 ผืนคุณลูกค้าจ๋าเพราะว่านะคะ นุ่มจะส่งรูปให้รูปที่นุ่มส่งให้นะคะ1สีมี 2 ผืน 1 สีมี 2 ผืนนะ คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชอบเฉดสีไหน คุณลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ ที่นุ่มกำลังถืออยู่ตอนนี้นะคะ คุณพี่อาภรณ์นะคะ อยู่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาทั้งหมด 5 เฉดสีวันนี้คุณลูกค้าขาบอกว่า รับสีละ 2 ผืนเลยได้เลยจากคุณพี่จ๋าคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดชุด คุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเป็นชุดเดรสคุณลูกค้าอยากตัดเป็นเสื้อกับกระโปรงก็ได้นะน่ารักมากๆ หรือว่าจะนำไปตัดเป็นเสื้อกับกางเกงก็สวยค่ะ คุณลูกค้าชอบเฉดสีไหน คุณลูกค้านะคะ สามารถสแกนที่ QR code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวทางร้านขออนุญาตอัปเดตนะนุ่มต้องขอบอกว่าขออนุญาตอัปเดตนะคะ รูปล่าสุดคุณลูกค้าขารูปสีผ้าล่าสุดให้กับพี่ๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลย ชอบสนใจนะคะ งานผ้าไทยของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรารูปแบบไหน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย เพราะว่าเรามีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจัดจำหน่ายนะคะ ในเรื่องของผ้าตัดผ้าถุงนะคะ ในรูปแบบของเสื้อสูทเสื้อคลุมนะคะ คุณลูกค้าขามีเสื้อกั๊กนะคุณลูกค้าขามากมายหลากหลายคอลเลกชันนะคะ เสื้อขาวไปทำบุญนะ คุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ เสื้อผ้าไหมเสื้อผ้าฝ้ายทอมือเราก็มีจัดจำหน่าย ขอเพียงแค่คุณลูกค้าทราบรายละเอียดของตนเอง เราก็สามารถนะคะ ส่งรูปให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมด้วยนะคะ อย่างเช่นนุ่มรู้ว่าตนเองนะคะ ใส่เสื้อนะคะ รอบอก 36 ค่ะเอว 30 สะโพก 40 นะ คุณลูกค้าจ๋าถ้าเรารู้ข้อมูลตรงนี้คุณลูกค้าก็สามารถนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย ไม่ว่าจะสั่งซื้อนะคะ หรือว่าจะสั่งตัดยินดีค่ะ อันนี้เหรอชุดนี้เหรอถ้ารอบอกไม่เกิน 40 นิ้ว คุณลูกค้าขาใช้ผ้าแค่ผืนเดียว 990 บาทค่ะ แต่ถ้านะคะไซส์ใหญ่กว่านี้หรือว่าชอบที่ความยาวมากกว่านี้ก็จะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,290 บาท ไปจนถึง 1,590 บาท คุณลูกค้าชอบนะคะ ชุดมินิเดรสชอบชุดเดรสรูปแบบไหน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ คุณลูกค้านะผืนนี้ก็สวยเห็นไหมคะคุณพี่อภรเลือกรับนะคะ ทั้ง 5 เฉดสีในวันนี้ทั้งหมด 10 ผืนค่ะ เก็บเงินปลายทาง 1,600 บาท ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีค่ะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะแล้วก็รูปแบบงานแพ็คนะคะ เหมือนที่นุ่มบอกนะคะ นุ่มจะใส่ถุงแก้ว รวมไปถึงนะคะ มีป้ายชื่อโลโก้ตรงนี้จะเป็นป้ายชื่อโลโก้ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ถ้าคุณลูกค้านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชันไลน์คุณลูกค้าจะเห็นเลยว่านะคะ คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจะเห็นเลยว่าเป็นโลโก้ตรงนี้แหละเนาะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชันไลน์สแกนที่ QR code ทักแชทเข้ามานะคะ พอคุณลูกค้าเพิ่มเพื่อนปุ๊บคุณลูกค้าจะเห็นโลโก้ตรงนี้เลย แม่มะลิผ้าไทยแน่นอนคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้านะคะ กดเพิ่มเพื่อนค่ะ จากนั้นทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะ ถ้าชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอในวันนี้ งานผ้าไทยผ้าทอในวันนี้แล้วก็รูปแบบงานแพ็คนะคะ เราจะแพ็คใส่ถุงแก้วให้ทุกชิ้น ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจะแพ็คใส่ถุงแก้วให้ทุกชิ้นค่ะเดี๋ยวคุณลูกค้ารอดูรอชมไปพร้อม ๆ กันเลยนะ คุณลูกค้าจ๋าเพราะว่านุ่มนะก็ต้องแพ็คให้กับคุณลูกค้าเช่นเดียวกันค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะ คุณพี่อาภรณ์นะน่ารักมากๆเลยนะเป็นคุณลูกค้าท่านแรกๆเลยนะคุณลูกค้าขาเพราะว่านะคะนุ่มอาจจะจดไว้ใช่ไหมจดใส่สมุดไว้ใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาจดใส่สมุดไว้ใช่ไหมทีนี้ว่าคุณพี่อาภรณ์นะอยู่หน้าหนึ่งเลยนะคะเป็นคุณลูกค้านะคะท่านแรกๆเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะฐานข้อมูลลูกค้านะคะที่เราจดใส่สมุดไว้เนาะคุณลูกค้าขาก็เกือบ300หน้าเนาะคุณพี่อาภรณ์นะอยู่หน้าแรกเลยคุณลูกค้าขาแบบเนาะดูเหมือนดีใจมากๆเลยนะคะที่คุณพี่ทักมานะคะเลือกชมเลือกช็อปสินค้ากลับมาช็อปสินค้าผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราอีกครั้งหนึ่งคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะเราก็มีโปรโมชั่นดีๆด้วยเนาะคุณลูกค้าจ๋ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วยเพราะว่าที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะก็ร่วมนะคะคุณลูกค้าขามีหลากหลายหน่วยงานเนาะคุณลูกค้าขาแล้วก็มีผ้าไทยสวยๆเยอะแยะมากมายมาอัปเดตให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันด้วยแล้วก็ผ้าที่คุณพี่ซื้อเนี่ยก็เป็นผ้ารุ่นเดียวกับที่นุ่มเนี่ยเลือกนำมาตัดเป็นชุดมินิเดรสน่ารักน่ารักแบบนี้แหละค่ะที่คุณลูกค้านะคะชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะก็น่ารักมากๆเลยถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยสวยใช่ไหมคะสวยใช่ไหมคะคุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะคุณลูกค้าคะ 0890416008 ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน LINE สแกนที่ QR Code ทักแชทแล้วส่งสติ๊กเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะเดี๋ยวนุ่มกำลังนะคะเตรียมแพ็คให้กับคุณลูกค้าเนาะดูไปพร้อมๆกันได้เลยนะถ้าคุณลูกค้าติดต่อสั่งซื้อเข้ามาคุณลูกค้าจะรับกี่ชิ้นแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะเราก็จะใส่ถุงแก้วแบบนี้รวมไปถึงนะคะนุ่มก็จะใส่ป้ายตรงนี้ให้แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะสั่งซื้อเป็นของรับไหว้คุณลูกค้าซื้อเป็นของรับไหว้ผู้ใหญ่ คุณลูกค้าซื้อเป็นของรับไหว้งานแต่งซื้อเป็นของฝากผู้ใหญ่ใช่ไหมหรือว่าคุณลูกค้านะคะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเทศกาลงานเกษียณใช่ไหมช่วงเทศกาลงานเกษียณเนาะคุณลูกค้าขาสั่งซื้อ50ชิ้นขึ้นไปค่ะสั่งซื้อ50ชิ้นขึ้นไปนะคะราคาชิ้นละ150บาทราคาชิ้นละ150บาทรวมไปถึงนะคะตรงป้ายชื่อโลโก้ตรงนี้เรานะคะก็จะพิมพ์ข้อความของที่ระลึกงานเกษียณแล้วก็ใส่ชื่อใช่ไหมใส่ชื่อแล้วก็ใส่ตำแหน่งหรือว่าใส่โรงเรียนก็ได้นะแล้วก็นะคะวันที่นะก็จะเป็น30กันยายน2568ถูกต้องไหมคะคุณลูกค้าจ๋านั่นแหละแบบนั้นเลยนะคะเราจะจัดทำให้เราจะจัดทำป้ายชื่อตรงนั้นให้ด้วยนะคะฝากด้วยละกันเนาะฝากแนะนำบอกต่อด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาของที่ระลึกนะคะในช่วงเทศกาลงานเกษียณคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเนี่ยค่ะรูปแบบงานแพ็คเราจะแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้ทุกชิ้นเราจะแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้ทุกชิ้นเผื่อคุณลูกค้านะคะนำไปมอบเป็นของขวัญของฝากนะคะในช่วงเทศกาลงานเกษียณหรือว่านะคะจะนำไปร่วมทำบุญเนาะคุณลูกค้าขาเวลาบ้านใครมีงานอะไรเงี้ยค่ะหรือว่านะคะจะจัดทำเป็นของชำร่วยงานแต่งก็ยินดีคุณลูกค้าขา50 ชิ้นขึ้นไปราคาชิ้นละ150 บาทแต่วันนี้เราจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษคุณลูกค้าขาสั่งซื้อ4ผืน800 บาทค่ะแถมฟรีทันที1ผืนแถมฟรีทันที1ผืนค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะร้านแม่มะลิผ้าไทยก็ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะชอบนะคะผ้าไทยรูปแบบไหนนะคะจะนำไปใช้งานนะคะอะไรนะคะคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคุณลูกค้าสามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะจัดส่งสินค้านะคะไปที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ขอบพระคุณมากๆคุณพี่อาภรณ์ค่ะอยู่อำเภอเมืองค่ะคุณพี่อยู่อำเภอเมืองนะคะจังหวัดกาญจนบุรีขอบพระคุณนะอย่าลืมกดไลค์นะคะกดติดตามกด Subscribe นะคะรับสิทธิพิเศษมากมายนะไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีค่ะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคุณลูกค้าจ๋าขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะสวยไหมเนื้อผ้านิ่มมากค่ะเนื้อผ้าสวยค่ะเป็นเนื้อผ้ารุ่นเดียวกับที่นุ่มนะคะเลือกนำมาตัดเป็นชุดมินิเดรสน่ารักน่ารักแบบนี้ที่ให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันทุกๆครั้งที่เราได้พบเจอกันคุณพี่จ๋าถ้าเป็นผ้าขาวม้านะคะส่วนใหญ่นุ่มก็จะเลือกใช้เป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนนี่แหละค่ะเพราะว่าอะไรคะเนื้อผ้านุ่มค่ะเนื้อผ้านุ่มแล้วก็บางเบาแล้วก็ใส่สบายมากๆด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะคุณลูกค้าค่ะวันนี้เตรียมจัดส่งสินค้าอัปเดตล่าสุดค่ะต้องขอบอกว่าก็ต้องขออัปเดตล่าสุดเลยนะเพราะว่าผ้านะคะมีแต่ใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะเพราะว่ารอบนี้ก็ตัดมาทั้งหมด จัดนะคะถ่ายรูปมาทั้งหมด10นะคะ10กว่าเซตอย่างนี้ใช่ไหม10กว่าเซตแบบนี้ใช่ไหมคุณพี่แล้วก็อัปเดตให้คุณลูกค้าอย่างเช่นคุณพี่อาภรณ์ซื้ออย่างแล้วอย่างเงี้ย5รูปใช่ไหมคะ5รูป5เซตแล้วใช่ไหมมันก็จะเหลืออีกนะคะประมาณ 6-7 เซตให้คุณลูกค้าเลือกนะคะคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสอบถามนะคะอยากเลือกอยากช็อปก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชมคุณลูกค้าขาแล้วก็ต้องขอบอกก่อนว่าอัปเดตตลอด <laughs> ต้องอัปเดตตลอดนะคะตอนนี้นะไม่ใช่3วันนะตอนนี้เรียกได้ว่านะคะต้องอัปเดตทุกๆวันด้วยนะ ตอนนี้นะคะนุ่มต้องถ่ายรูปอัปเดตสินค้าทุกๆวันนะคะยิ่งถ้าเป็นผ้าไทยแบบนี้ยิ่งถ้าเป็นผ้าไทยผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนแบบนี้ค่ะก็คือสีไม่ซ้ำนะสีไม่ซ้ำกันเลยนะคุณลูกค้าจ๋ายังไงก็ฝากด้วยละกันเนาะถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยแต่ถ้าสั่งซื้อ50ชิ้นขึ้นไปแต่ต้องขออนุญาตแจ้งก่อนว่าถ้าสั่งซื้อ50ชิ้นขึ้นไปทางร้านขออนุญาตคละสีให้ไม่ได้ส่งสีให้เลือกนะคะถ้าสั่งซื้อ50ชิ้นขึ้นไปนะคะขออนุญาตคละสีให้นะไม่ได้ให้เลือกนะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าตั้ง50ชิ้นเนาะคุณลูกค้าค่ะแต่รับรองสวยถูกใจแน่นอนแต่รับรองสวยถูกใจแน่นอนเพราะว่านุ่มนะเน้นสีสันสดใสอย่างเดียวเลยค่ะนุ่มชอบนะเน้นสีสันสดใสอย่างเดียวเลยค่ะเพราะว่าคุณลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะนำไปใช้งานนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะนำไปเป็นของรับไหว้งานแต่งแบบนี้ใช่ไหมหรือว่านะคะจะทำไปเป็น ของที่ระลึกอย่างเงี้ยคุณลูกค้าจ๋าเราต้องเน้นสีสันสดใสนะเราต้องเน้นสีสันสดใสนะถึงจะสวยนะคุณลูกค้าคะงานผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะผ้าไทยรูปแบบไหนสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะวันนี้นะคะในรูปแบบของผ้าขาวม้าในรูปแบบของผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะเป็นรุ่นเดียวกับที่นุ่มใส่อยู่นี่แหละสวยไหมเป็นรุ่นเดียวกันนะคะคุณพี่เป็นรุ่นเดียวกันเลยนะนุ่มชอบมากๆเลยเพราะว่าใส่สบายค่ะนุ่มชอบมากๆนะคะวันนี้นะคะนุ่มเลือกใช้เป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะที่คุณพี่อาภรณ์เลือกซื้อนี่แหละค่ะนุ่มนะได้นำไปตัดเป็นชุดมินิเดรสได้นำมาสวมมาใส่เนาะอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะจากนั้นก็วาง pattern แล้วก็ตัดเย็บคุณลูกค้าค่ะงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รอคุณลูกค้าอยู่นะคะคุณลูกค้าจะนำไปเป็นของขวัญของฝากจะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมยินดีค่ะคุณลูกค้าค่ะแต่นุ่มก็จะขออนุญาตนะคะแพ็คแบบนี้ไปให้นะแพ็คแบบนี้ไปให้ค่ะเพราะว่าเผื่อคุณลูกค้านะคะนำไปมอบเป็นของขวัญของฝากเนาะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะแพ็คออกมาแบบนี้แล้วก็สวยงามค่ะคุณลูกค้านะคะก็สามารถนำไปส่งมอบส่งต่อเป็นของขวัญของฝากเพิ่มเติมได้ด้วยอย่าลืมนะวันนี้นะคะช็อปสินค้านะคะตั้งแต่500 บาทขึ้นไปคุณลูกค้าจะได้รับนะคะถุงผ้านะคะถุงผ้า bizshop แถมให้ฟรี1ใบด้วยนะคะ1ใบต่อ1ท่าน1ใบต่อ1สิทธิ์คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะกำลังเล็งอยู่แล้วใช่ไหมแล้วต้องได้ใช้อยู่แล้วผลิตภัณฑ์สินค้านะคะสนใจสั่งตัดชุดอะไรใดๆก็เดี๋ยวแถมไปให้ด้วยนะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะชอบผ้าไทยรูปแบบไหนติดต่อเข้ามาได้เลย 089 041 6008 ค่ะ 089 041 6008 งานผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะสัมผัสนุ่มๆนะคะผืนใหญ่ๆเลยคุณลูกค้าขาผืนใหญ่ๆขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรค่ะความยาวอยู่ที่200เซนติเมตรค่ะซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยจะนำไปตัดเป็นชุดนะคะเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ก็ถ้ารอบอกไม่เกิน40นิ้วความยาวชุดไม่เกิน35ค่ะนะคะตัดได้ใช้ผืนเดียว แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะตัดเป็นชุดเนาะที่แบบว่ารอบอกนะคะคนละไซส์กันเนาะคนละไซส์กับที่นุ่มพูดแล้วก็ความยาวชุดถ้าไม่ชอบ35นิ้วคุณลูกค้าซื้อ2ผืนเลยค่ะเพราะว่าถ้าเป็นความยาวชุด35นิ้วอ่ะมันจะเป็นถ้าชุด mini dress ความหมายของชุด mini dress ก็คือเป็นชุดนะคะที่ ระดับความยาวเนาะความยาวของชุดนะคะจะอยู่เหนือระดับหัวเข่าคุณลูกค้าขาความยาวชุดจะอยู่ที่ประมาณ35นิ้วคุณลูกค้าขาแล้วก็จะตัดได้เป็นแขนสั้นรูปแบบเดียวเนาะความยาวแขนอยู่ที่ 8.5 ประมาณนี้ค่ะถ้าคุณลูกค้าโอเคคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าให้ทางร้านของเราตัดให้ได้นะนุ่มเหรอนุ่มมาใส่36ค่ะนุ่มใส่รอบอก36แต่วันนี้ชุดนี้นุ่มมาตั้งใจให้แบบว่าเป็นใส่สบายๆเป็นแบบ เป็นทรง A นะเป็นทรง A นะคุณลูกค้าขาเป็นทรง A ปล่อยๆแบบนี้นะเพราะว่าผ้ารุ่นนี้เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนอยู่แล้วใช่ไหมคะผ้ารุ่นนี้เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณลูกค้าจ๋าผ้าก็จะมีความนุ่มผิวทิ้งตัวใช่ไหมล่ะนุ่มก็เลยนะคะเลือกตัดเป็นกระโปรงนะคะกระโปรงทรง A บานเนาะคุณลูกค้าจ๋าแบบนี้ค่ะความกว้างนะคะของชุดกระโปรงตรงนี้อยู่ที่50นิ้วค่ะแต่ถ้าเป็นทรงสอบที่นุ่มใส่นะความกว้างของชุดนะความกว้างของชุดเดรสจะอยู่ที่42นิ้วค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ 0890416008 ค่ะกับงานผ้าไทยสวยๆนะคะที่มีมาให้คุณลูกค้านะคะได้ดูได้ช็อปกันในวันนี้ค่ะคุณลูกค้าคะสวยทุกรูปแบบสวยทุกอย่างเลยนะคะคุณลูกค้าชอบรูปแบบไหนคุณลูกค้าบอกได้คุณลูกค้าชอบรูปแบบไหนคุณลูกค้าสามารถบอกได้เลยนะคุณลูกค้าขางานผ้าไทยสวยๆนะเยอะแยะมากมายรอคุณลูกค้าอยู่นะคะชอบรูปแบบไหนก็สามารถทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะ 0890416008 ค่ะ 0890416008 นะคะคุณลูกค้านะดูสิเห็นไหมแพ็คแล้วก็สวยแพ็คแล้วก็สวยค่ะซึ่งสามารถนำไปส่งมอบส่งต่อได้เลยเนาะเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลงานเกษียณ ของรับไหว้งานแต่งคุณลูกค้าค่ะหรือจะนำไปทำเป็นของชำร่วยงานแต่งก็ยินดีคุณลูกค้าค่ะของชำร่วยขึ้นบ้านใหม่นะคะ หรือว่านะคะจะนำไปร่วมงานบุญเนาะงานทำบุญอุทิศส่วนกุศลอะไรเงี้ยคุณลูกค้าก็สามารถนะคะนำไปได้นะ คุณลูกค้าจ๋าซื้อติดตู้ไว้ได้เลย ซื้อติดตู้ไว้ได้เลย คุณลูกค้าค่ะกับงานผ้าไทยรูปแบบนี้ซึ่งเรานะคะได้ใช้งานแน่นอนได้ใช้งานได้ใช้ประโยชน์แน่นอนนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบผ้าไทยอยู่แล้วแล้วชอบผ้าขาวม้าดูสิเห็นไหมขนาดหน้าผ้านะใหญ่มากเลยนะ ขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรค่ะ ขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรค่ะ แล้วความยาวนะ คุณลูกค้าจ๋า200เซนติเมตรเลยนะ ความยาวของผ้าขาวม้า200เซนติเมตรเลยนะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็เลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ จะรับกี่ผืน จะรับกี่เซตแจ้งเข้ามาเลย เพราะว่า 1 เซตเนาะ800 บาทใช่ไหมได้ 5 ผืน วันนี้คุณลูกค้ารับ 2 เซตค่ะ 2 เซตก็จะเป็นนะคะ 1,600 บาทได้ 10 ผืนเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณลูกค้านะคะชอบโปรโมชั่นนี้นะคะ คุณลูกค้าบอกโอ้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านก็ได้ไม่สะดวกโอนใช่ไหมไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรา คุณลูกค้าขาขอเพียงแค่คุณลูกค้านะคะชอบ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าคิดออกเลยว่าโอ้เนาะเห็นนุ่มใส่แบบเป็นชุดเดทแบบนี้จะนำไปตัดบ้าง จะนำไปตัดเป็นเสื้อ จะนำไปตัดเป็นผ้าถุงบ้างแบบนี้เห็นไหมสวยใช่ไหมคะเนื้อผ้าเรียบเนียนคุณลูกค้าคะอัดผ้ากาวเต็มผืนนะ จากนั้นก็วาง pattern แล้วตัดเย็บได้เลย คุณลูกค้าจะตัดออกมารูปแบบไหน คุณลูกค้าตัดได้เลยนะ รวมไปถึงนะคะซักเครื่องได้เลยค่ะ ซักเครื่องได้สีไม่ตกนะซักเครื่องได้เลยค่ะสีไม่ตกนะ คุณลูกค้าจ๋าแล้วก็นะ เวลารีดนะคะคำแนะนำจากคำดีๆคำแนะนำจากจริงใจคำแนะนำดีๆจากนุ่มก็คือรีดด้านในก่อนรีดผ้ากาวก่อนแต่ห้ามใช้ไฟแรงนะ ใช้ไฟอ่อนๆใช้ไฟเบาๆค่ะ คุณลูกค้าขารีดนะคะ รีดผ้ากาวก่อนอันดับแรกนะคะ รีดผ้ากาวด้านใน จากนั้นค่ะก็มารีดนะคะ ด้านนอกอีกหนึ่งครั้ง รีด2ครั้งค่ะ คุณลูกค้าขาถ้าเป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นผ้าฝ้ายเนื้อละเอียดเนาะเป็นผ้าฝ้ายเนื้อละเอียดค่ะ ต้องรีดแบบนี้นะคะ ผ้าก็จะรีดเรียบแล้วก็อยู่ทรงสวยตลอดวันเลยคุณลูกค้าขาสวมใส่ไปทำงานในวันผ้าไทยได้เลยนะสวมใส่ไปทำงานนะคะ สวมใส่ไปทำงานในวันผ้าไทย สวมใส่ออกงาน งานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่อะไรใดๆ คุณลูกค้าสวมใส่ได้เลย เพราะว่านะคะ ถ้าเป็นผ้าขาวม้าแบบนี้คุณลูกค้าขามันเป็นอะไรที่สวย มันเป็นอะไรที่สวยแล้วก็เวลาเราใส่ดีไซน์เนาะเราใส่ดีไซน์เราใส่รูปแบบเพิ่มเติมเข้าไปนะ คุณลูกค้าขาก็เป็นอะไรที่แบบว่าสวยงามสวยงามมากๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะชอบสนใจนะคะ จะนำไปใช้นะคะในรูปแบบไหน สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ จะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะ หรือว่าจะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR Code นะคะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะกับงานผ้าไทยในวันนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยเป็นกำลังใจให้นุ่มด้วยแล้วกันนะคะ พี่ๆทุกท่านนะ ดูสีสวยไหมเห็นไหมนุ่มก็จะแพ็คแบบนี้ให้ทุกชิ้นค่ะคุณพี่จ๋า นุ่มก็จะแพ็คแบบนี้ให้ทุกๆท่านเลยนะคะ50 ชิ้นขึ้นไปราคาชิ้นละ150 บาทแต่ขออนุญาตนะคุณลูกค้าคะทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะขออนุญาตคละสีให้ไม่ได้ให้เลือกนะคุณลูกค้าคะต้องขออนุญาตแจ้งตามนี้นะแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะรับเป็นเซตโปรคุณลูกค้าบอกว่าอยากเลือกผ้าเองคุณลูกค้าสามารถนะคะสแกนที่ QR code ค่ะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านส่งรูปนะคะอัปเดตล่าสุดนุ่นต้องขอพูดแบบนี้ว่าอัปเดตล่าสุดให้คุณลูกค้าจะได้เลือกเลยนะคะคุณลูกค้านะเพราะว่าถ้าอย่างเฉดสีที่คุณพี่อาภรณ์ซื้อไปแล้วแบบนี้ค่ะก็คือหมดนะแต่ทางร้านของเราก็จะอัปเดตสีให้คุณลูกค้าเลือกอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าเราทำอัลบั้มเราทำรูปไว้เรียบร้อยแล้วขอบพระคุณนะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะอ๋อมาแล้วนะคะ top fan คนแรกของเราวันนี้นะคะกับคุณพี่ธัญชนกค่ะคุณลูกค้าจ๋าสวัสดีค่ะสวัสดีคุณพี่ธัญชนกพลสวัสดิ์นะคะยินดีต้อนรับคุณพี่จ๋างานผ้าไทยสวยๆนะคะอยากตัดชุดเดทอะไรยังไงก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแจ้งเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวนุ่มตัดให้นะคะ ขอบพระคุณพี่ธัญชนกมากๆเลยค่ะ เห็นไหมกำลังแพ็คของขวัญอยู่นะเดี๋ยวก็จะเป็นช่วงเทศกาลงานเกษียณนะคุณลูกค้านะคะสนใจนะคะซื้อเป็นของขวัญของฝากติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยดูสิสวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะคุณลูกค้านะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะชอบผ้าไทยรูปแบบไหนก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยอยากตัดชุดนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดเดทอยากสั่งตัดเสื้ออยากสั่งตัดเป็นแบบเสื้อสูทอะไรเงี้ยมีหมดเลยนะคุณลูกค้าขาของเรานะคะมีช่างรองรับมากมายหลากหลายรูปแบบมีผ้าสวยๆให้เลือกเยอะแยะมากมายอยากตัดนะคะรูปแบบไหนสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ 0890416008 ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะชอบผ้าไทยรูปแบบไหนก็สามารถสอบถามได้ค่ะมีเยอะแยะมากมายให้ดูให้ช็อปนะมีเยอะเลยนี่ค่ะ สีมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะสีสันสดใสมากๆเลยนะคะที่คุณพี่อาภรณ์เลือกซื้อในวันนี้นะคะคุณลูกค้านะซึ่งคุณลูกค้านะคะชอบเหมือนกันเหรอ <laughs> ชอบเหมือนกันใช่ไหมชอบเหมือนกันก็สามารถนะคะทักมาเลยเดี๋ยวส่งรูปให้ดูนะ ถ้าตอนนี้นะคะกำลังรับดูรับชมนะคะผ่านทางสมาร์ททีวีนะร้านแม่มะลิผ้าไทยช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะสามารถรับชมนะคะทางสมาร์ททีวีนะคะทีวีที่บ้านของคุณลูกค้านะคะเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตใช่ไหมสามารถดู Netflix สามารถดู YouTube ได้ใช่ไหมคะคุณลูกค้าจ๋าดังนั้นค่ะคุณลูกค้า search ค้นหาแม่มะลิผ้าไทยนะคะ search ค้นหาแม่มะลิผ้าไทยได้เลยคุณลูกค้าจ๋าเข้าดูเข้าชมเลยนะคะทางทีวีรับดูรับชมนะคะผ่านทางสมาร์ททีวีได้เลยคุณลูกค้าคะ ดูได้เลยใช่ค่ะ <laughs> หรือว่านะคะกำลังรับดูรับชมนะคะทางคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตคุณลูกค้าก็เนาะมีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่มีแอปพลิเคชัน LINE นะคะคุณลูกค้านะคะก็นำโทรศัพท์นะมาสแกนที่ QR code นะคะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยนะคะสนใจผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยเดี๋ยวส่งรูปอัปเดตเพิ่มเติมให้ดูให้ชมคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะคุณลูกค้านะดูสิมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลย นะคะกำลังแพ็คใส่ถุงแก้วนะคะกำลังแพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้ทุกชิ้นค่ะคุณพี่จ๋าคุณลูกค้าจะรับ1คุณลูกค้าจะรับ1เซตนะคะเซตโปร4ผืนใช่ไหม4ผืน800 บาทนุ่มก็จะแพ็คแบบนี้ให้แหละแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่านะคะจะซื้อไปตัดชุดไปตัดผ้าม่านอย่างเงี้ยนุ่มจะไม่ได้แพ็คให้นะคุณลูกค้าจ๋าเพราะว่าคุณลูกค้าซื้อไปคุณลูกค้าก็ได้นำไปใช้งานเลยเนาะแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่านะคะแพ็คมาให้ด้วยนะก็บอกได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆผ้าขาวม้าสวยสีสันสดใสเนาะนุ่มมาชอบมากเลยเพราะว่าถ้าเป็นผ้าเนื้อนี้นะคะเป็นผ้าฝ้ายเนื้อละเอียดเป็นผ้าฝ้ายเนื้อละเอียดนะคะซึ่งนะคะเราสามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายรูปแบบซึ่งคุณลูกค้านะคะจะนำไปตัดเสื้อก็ได้จะนำไปตัดเป็นกางเกงก็สวยไปตัดเป็นกระโปรงก็ผิวดีนะคะคุณลูกค้าขาเห็นไหมเหมือนที่นุ่มใส่อยู่นี่แหละเป็นผ้ารุ่นเดียวกันเลยเป็นผ้ารุ่นเดียวกันนะคะกับที่นุ่มนะคะนำมาจัดโปรโมชั่นในวันนี้นะคะคุณพี่จ๋าเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลยแล้ววันนี้โปรโมชั่นเพิ่มเติมดีมากๆเลยนะปกติไม่ได้แถมเลยนะวันนี้ค่ะถุงผ้า bizshop แถมให้ฟรี1ใบค่ะ1ท่าน1สิทธิ์นะคะยอดสั่งซื้อ500 บาทขึ้นไปค่ะแถมฟรีค่ะ แถมให้ฟรีเลยนะคะชอบนะคะผ้าไทยอยู่แล้วสนใจสั่งตัดยินดีค่ะ990 บาทที่นุ่มใส่อยู่รอบอกไม่เกิน40 นิ้วตัดมาเลยสั่งตัดได้เลยค่ะรอบอกไม่เกิน40 นิ้วนะคะสั่งตัดเข้ามาได้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะได้เลยแต่เดี๋ยวเดือนนะคะเดือนกันยายนนะเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยสั่งตัดนะพี่ทันชนกนะเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้านะคะก็จะเป็นเดือนกันยายนนะคะเทศกาลงานเกษียณนะคะเทศกาลงานเกษียณเทศกาลแห่งความสุขใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะจัดงานเยอะมากๆต้องขอบอกแบบนี้นะคะเทศกาลงานเกษียณนี่คือตั้งแต่สัปดาห์แรกของเดือนกันยายนเลยนะคุณลูกค้าจ๋าเตรียมชุดสวยๆนะคะไว้ใส่ไปร่วมงานได้เลยนะคะเทศกาลงานเกษียณนะคะในปีนี้นะคะมีผู้เกษียณเยอะแยะมากมายเลยนะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆนะคะเยอะแยะมากมายเลยค่ะพี่ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่เลยค่ะซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะในช่วงเทศกาลงานเกษียณได้เลยนะนี่เลยค่ะผ้าขาวม้าผ้าไทยสวยๆค่ะผ้าขาวม้าผ้าไทยสวยๆนะคะที่ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะก็คัดเลือกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะรุ่นนี้ดีค่ะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่านะคะนุ่มก็ได้นำไปตัดเป็นชุดเดทนะคะที่พี่ๆได้ดูได้ชมที่นุ่มสวมที่นุ่มใส่ให้พี่ๆได้ดูได้ชมด้วยนะคะผ้าสวย ใช้งานได้จริงค่ะใช้งานได้จริงด้วยนำไปใช้งานได้เลยผืนใหญ่นะ ขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่200เซนติเมตรค่ะซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปใส่นำไปใช้งานได้เลยนะ จะนำไปนุ่งเหรอเป็นนุ่งเป็นแทนจะนำไปใช้นะคะนุ่งอาบน้ำใช้แทนผ้าขนหนูได้เลยระบายอากาศดีนะคะเวลาเราใช้งานเสร็จเนาะเวลาเราใช้งานเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคุณลูกค้าก็ตากผึ่งลมเดี๋ยวก็แห้งนะคะก็จะไม่เหม็นอับ ได้เลยค่ะ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 1 เซต800 บาทนะคะ จะได้ทั้งหมด 5 ผืนค่ะ 1 เซต800 บาทจะได้ทั้งหมด 5 ผืนค่ะ คุณลูกค้าจะรับกี่เซตแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย วันนี้คุณพี่อาภรณ์นะคะ รับ 2 เซตค่ะ เก็บเงินปลายทาง 1,600 บาท ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะวันนี้นะคะ เรามีถุงผ้าใบใหญ่ๆ เรามีถุงผ้าใบใหญ่ๆ แถมไปให้ใช้ฟรีอีก1ใบด้วย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกด Subscribe นะคะ สามารถเข้าดูเข้าชมได้เลย รีวิวสินค้าที่มีมากกว่า 12,000 รีวิวในวันนี้คุณลูกค้าคะรีวิวสินค้าที่มีมากกว่า 12,000 รีวิวในวันนี้ค่ะ คุณลูกค้านะคะ ก็สามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะไลฟ์สดนี้ EP นี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่อาภรณ์นะคุณพี่อาภรณ์คนสวยนะคะจากอำเภอเมืองนะคะ จังหวัดกาญจนบุรี คุณพี่จ๋าขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ รับนะคะเซตผ้าขาวม้านะคะ ทั้งหมด 2 เซตคุณลูกค้านะคะ รับไปเลยค่ะ 10 ผืนนะคะ เก็บเงินปลายทางหน้าบ้าน 1,600 บาท 1,600 บาท ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์นะคะที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ชอบผ้าไทยรูปแบบไหนก็บอกนะ ชอบผ้าไทยรูปแบบไหนบอกได้เลยจะนำไปใช้งานอะไรคุณลูกค้าจ๋าจะนำไปตัด หรือว่าจะซื้อเป็นของขวัญของฝาก แจ้งทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราด้วย ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณ <laughs> คุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ วันนี้เหรอ <laughs> สวยอ๋อฝนไม่ตกที่จังหวัดอุบลราชธานีใช่ไหมคะ โอเค say hello ทักทายเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังเข้ามาดูเข้ามาชมกันอยู่ในขณะนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะ กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ งานผ้าไทยสวยๆนะคะนึกว่ามันแบบว่าสามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายอะค่ะ เราสามารถเลือกซื้อเลือกช็อปได้หลากหลายรูปแบบแล้วก็สามารถแจ้งกับทางร้านของเราได้เลยนะ เราก็จะได้แพ็คตามรูปแบบงานของคุณลูกค้านะ บอกได้เลย ยินดีค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่าน ชอบผ้าไทยรูปแบบไหนของร้านแม่มะลิผ้าไทยก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ โอเค อ่ะพื้นที่ 10 นะคะ นุ่มแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้ว นุ่มแพ็คเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทั้ง 10 ชิ้นคุณลูกค้าค่ะดูสิเห็นไหม สวยไหมนะคะ พร้อมมอบพร้อมเสิร์ฟเลยคุณลูกค้าจ๋าพร้อมมอบพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าสะดวกมากๆ เป็นอะไรที่คุณลูกค้าสะดวกมากๆเลยนะคะ ที่สามารถนำไปเป็นของขวัญของฝากนะคะ ของขวัญของฝากผู้ใหญ่ของชำร่วยงานแต่งของรับไหว้งานแต่งหรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะสั่งซื้อนะคะ เตรียมไว้เนาะในช่วงเทศกาลงานเกษียณอยากลองซื้อก่อน อยากลองซื้อไปดูไปชมสักเซตหนึ่งก่อน 800 บาทคุณพี่จ๋าได้ทั้งหมด 5 ผืนเลย คุณลูกค้าดูรูปแบบงานแพ็คดูรูปแบบผ้าก่อนได้เลย คุณลูกค้าขาสัมผัสเนื้อผ้าก่อนได้เลย แต่นุ่มขอบอกก่อนว่าเป็นผ้ารุ่นเดียวกับที่นุ่มนะคะ เลือกนำมาตัดเป็นชุดมินิเดรสที่นุ่มใส่ให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะคะ คุณลูกค้าขาสวยแล้วก็คลาสสิกมากๆนะคะ ถ้าเป็น ผ้าขาวม้าเนาะเป็นผ้าขาวม้าก็คือแบบว่ามันเป็นผ้าไทยเนาะเป็นผ้าลายสกอตไทยแลนด์นะคะคุณลูกค้าค่ะซึ่งใครๆก็รู้ว่าถ้าเป็นลายสกอตแล้วมีตรงเชิงผ้าตรงนี้เรียกว่าผ้าขาวม้าคุณลูกค้าค่ะนี่แหละค่ะลายสกอตไทยแลนด์นะคะที่ฝรั่งเขาจะชอบเรียกใช่ไหมคุณลูกค้าค่ะนี่แหละชอบนุ่นก็ชอบเหมือนกันนะคะในการที่จะ present นะคะในเรื่องของผ้านะคะที่สามารถนำมาปรับใช้นะคะในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นนะคะในเรื่องของเสื้อผ้านะคะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำไปแปรรูปในรูปแบบต่างๆในรูปแบบของชำร่วยเล็กๆน้อยๆหรือว่าจะไปจัดทำเป็นกระเป๋าจัดทำเป็นถุงผ้าแบบนี้คุณลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อนำไปแบบ match แล้วก็ DIY แบบความคิดสร้างสรรค์เพิ่มเติมได้เลยเพราะว่าคนไทยนะคะเป็นอะไรที่แบบว่ามีความคิดสร้างสรรค์อยู่แล้วคุณลูกค้าขาสวยๆเนาะนี่แหละก็ได้นำผ้าไทยผ้าทอนะคะที่ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะคัดเลือกคัดสรรมาให้อย่างดีคุณพี่จ๊ะงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเหมือนคุณพี่อาภรณ์ค่ะวันนี้รับทั้งหมดนะคะ2เซตค่ะ2เซต 1,600 บาท2เซต 1,600 บาทคุณลูกค้าได้ทั้งหมด10ผืนค่ะไม่พอเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขายังไม่พอเพียงเท่านั้นเรามีนะคะถุงผ้า bizshop แถมให้ฟรีอีก1ใบด้วยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าขาถ้าชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเดี๋ยววันนี้จัดส่งนะคะเซตนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้นะคะให้กับคุณพี่อาภรณ์นะคะอยู่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดกาญจนบุรีนะเดี๋ยวจัดส่งไปให้นะจ๊ะพี่จ๋ารวด